จังหวัดหนองคายจัดการแข่งขันจักรยานขาไถ เทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับชมรมกีฬาจักรยานขาไถจังหวัดหนองคายจัดการแข่งขันจักรยานขาไถประจำปี 2568 เพื่อส่งเสริมให้จังหวัดหนองคายเป็นสนามการแข่งขันจักรยานขาไถที่มีมาตรฐานรองรับนักกีฬาเยาวชนได้ทุกระดับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดในฐานะเมืองแห่งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายโดยทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 6-7 ธันวาคม 2568 มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 150 คน เมื่อช่วงค่ำวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ณ ลานกิจกรรมริมฝั่งแม่น้ำโขง หน้าร้านอาหารครัวอูดอูดในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถประจำปี 2568 ที่เทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกับชมรมกีฬาจักรยานขาไถจังหวัดหนองคาย รายการ TTR Total Run บริษัท ISR Elite Management จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 6-7 ธันวาคม 2568 นายอรรถพร ภักดีสุจริต นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายกล่าวว่า การแข่งขันจักรยานขาไถที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมให้จังหวัดหนองคาย เป็นสนามการแข่งขันจักรยานขาไถที่มีมาตรฐาน รองรับนักกีฬาเยาวชนได้ทุกระดับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัด ในฐานะเมืองแห่งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย และเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการให้สมวัยอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง อารมณ์ สังคม และสติปัญญา นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัว และปลูกฝังให้เด็กๆ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข การแข่งขันครั้งนี้จัดการแข่งขันออกเป็นหลากหลายรุ่นอายุ และได้รับความสนใจอย่างดียิ่ง มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 150 คน